ยมเดี๋ยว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 เอ้ย stop เอา reset โอเคร้อนพร้อมนะคะ ใส่ให้ไป สามสิบวินะ
ไปเรื่อยๆนะ
ไป
อะไรก็ชัก
ใครอะ พูดได้อะไรได้นะ พูดได้อะไรได้
And through it all แล้วก็ เดินเดิน เดินอะไร
เดินปลายเท้าด้วยใครเดินปลายเท้า ทุกคนน่ะเดินปลายเท้า เนี้ย
ร้องผิดร้องผิดร้องผิด
เล็บ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ร้องผิดร้องผิด
stop ใครเอ่ย
ขอโทษ
พี่กชา
พี่คาชา
Kacha นั่นเธอหรือหันมาหาครูสิ นั่นมันเธอหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เขาเวลาร้องเพลงมัน
เขาเลิกเป็นแล้ว
เธอพัฒนาแล้วใช่ไหม
มันแค่ character เก่ามันแค่ character
ครับ
อ่า
เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่น่าโอเค มาค่ะคุณ Tao ค่ะ
อ๋อ
ออนดูอยู่ป่ะจ๊ะพร้อมนะคะ
ยัง
โอ้ยแล้วจะไปเล่น
ไม่เหมือนเอาให้เหมือนเอาให้เหมือน Tao เอาให้เหมือน เอาอีกไปอีก
ชูออนมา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 
เอาอีกเลย
อะ
โอเค
เล่นเป็นเต๋าเลย
เฟรม
เฟรม
ต่อค่ะใครยังไม่ไปมา
โอ้ยเล่นมาทั้งหมดแล้วผมจะเหลืออะไรวะเนี่ย
น้องทีมเต๋าก็ได้เล่นเต๋านี่
เอาอย่างนี้ถ้าถ้ามันเริ่มเริ่มเหลือน้อยลง
ง่าย
อ่าเป็นครูก็ได้ค่ะ
เป็นนักเรียนดีกว่าครับ
โอ้ยขอโทษค่ะ
ครัวชีวิตอาจารย์
ๆเฮ้ยยังเหลือตั้งเยอะพี่มันยังเหลือตั้งเยอะ
ขอโทษค่ะ พร้อมนะ Kacha ไป
บาลาม บาลาม
ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้ใหญ่เออ
ใหญ่กว่านี้อีก
มันเซ็กซี่กว่านี้เยอะเร็วเลย
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมเธอไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร
ไอ้ห่า Kacha อีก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 
คิดไม่ออกแล้ว Tao มีอะไรอีกอะ
โอเคพอแล้วค่ะ โอ้ไป ไป
กูจุ๋ม
ฮะ ไปใครเล่นใครยังไม่ได้ไป
ครบแล้วครับครบ
ครบแล้ว
มาตาคุณครูแล้ว